ยมทูตกับโจ๊กเกอร์นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าให้กำลังใจทั้งคู่นะครับ แต่ต้องเอียงไปทางต๊ะยมฑูต เพราะว่าต๊ะยมฑูตเป็นครอบครัวกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปแล้ว และถ้าใครแพ้ครั้งนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าโดนเซ็ตหย่อสูตรต่อ2ห่อใส่ไข่แน่
ไอ้โจ๊กเกอร์มึงเตรียมตัวโดนแน่ ต๊ะยมฑูตนะมึง2ห่อ3ห่อ4ห่อ ไม่ต้องใส่ไข่หรอกใส่หน้ามึงแน่ระวังไว้ให้ดีนะมึงโจ๊กเกอร์
ผมอยู่ข้างต๊ะยมฑูตนะ ถ้าตะไม่ไหวตะบอกผมเลย นะ ผมเชียร์ตะอยู่แล้วร้อย
ครั้งนี้ระหว่างเหยินโจ๊กเกอร์กับต๊ะยมฑูตนะครับผมขอส่งแรงใจแรงเชียร์เม่งปากดำนะครับไปให้ต๊ะยมฑูตอยู่แล้วเพราะน้องต๊ะยมฑูตเนี่ยเซ็ตหยอดสุดต่อ2ห่อ3ห่อใส่ห่อพิเศษแล้วก็เขาเป็นครอบครัวเดียวกับผมด้วยตะต้องสู้แบบพี่น้อยน้อง ต้องสู้
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาฝากเป็นกำลังใจให้ต๊ะยมฑูตนะครับที่จะขึ้นชกไฟกับโจ๊กเกอร์นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ต๊ะยมฑูตนะครับ สั่งสอนเด็กให้รู้สำนึกนะครับโอเคนะครับแพ้ชนะเป็นเกมกีฬานะครับสวัสดีครับ
มวยไฟท์คลับระหว่างเหยินโจ๊กเกอร์และก็ต๊ะยมฑูต โจ๊กเกอร์นะ นายเจอของแข็งแล้ว และจะรู้ว่าโรงเรียนลูกผู้ชายเขาสอนอะไรมาบ้าง เตรียมตัวรับไว้ให้ดีเลยนายซวยแล้ว จุ๊บจุ๊บ
ฝากถึงคู่ต๊ะยมฑูตกับโจ๊กเกอร์เลยนะครับวันที่26นี้นะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับแต่ผมนะครับจะไปเชียร์ ต๊ะยมฑูตแน่นอน เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะพาเพื่อนผมไปด้วย ว่าไงเพื่อน ไปดูไหม Fight Club
เอามาที่ไปสิไป
ต๊ะยมฑูตนะกับโจ๊กเกอร์นะ
ไปเราไปดูใครอ่ะ
ไปดูต๊ะยมฑูตเด้
ไปดูต๊ะยมฑูตไปสิ
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะ Fight Club นะ
ผมเชียร์ต๊ะยมฑูตนะครับ
ต๊ะยมฑูตนะครับแล้วก็ฝากบอกเหยินโจ๊กเกอร์ด้วยว่าเดี๋ยวก็รู้ครับว่าสองห่อใส่ไข่ มันจะคืออะไรนะครับ รอเลย
สวัสดีครับครอบครัวกาลครั้งหนึ่งนะครับ Fight Club Thailand ระหว่าง เหยินโจ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ ต๊ะยมฑูตนะครับ ไฟนี้นะครับ เสร็จต๊ะยมฑูตแน่นอนผมให้ตะนะครับ ถ้าต๊ะยมฑูตไม่ไหวนะครับเพื่อน ผมมีมือดีจากเท็กซัสนะครับ